สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เกิดมาบนกองเงินกองทองสมฐานะทายาทหมื่นล้าน ขนมจีนกุลมาศนักร้องและนักแสดงชื่อดังได้โพสต์รูปลูกชายอย่างน้องไคเดนในวัย 10 เดือนพร้อมระบุแคปชั่นว่าความกลุ้มใจของมีคือการเลือกรูปลูกคือเลือกไม่ได้ก็ลงมันให้หมดเลยเดี๋ยวนี้จะถ่ายรูปทีไม่ง่ายแล้วนะคะดุกดิกมากๆพูดเลยซึ่งงานนี้ต่างก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อของน้องไคเดนกันอย่างล้นหลามถามว่าเส้นทางความรักของเคนและขนมจีนเคนตอบว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราก็รักกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาเสมอต้นเสมอปลายเราได้ทำอะไรพิเศษร่วมกันผมมองในฐานะแฟนคนแรกของเขาก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เป็นแฟนคนสุดท้ายแต่ละอย่างที่ทำร่วมกันผมรู้สึกว่ามันพิเศษทุกอย่างบางทีเขายังหยอกว่าขนมจีนร้องเพลงนี้ให้พี่เคนที่ไหนผมก็จำได้หมดเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทำด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษเขาเองก็ดีใจกับทุกอย่างที่ทำให้ซึ่งเขาเองก็ไม่เคยลืมเช่นกันขนมจีนเป็นคนความจำดีมากซึ่งมันทำให้ผมปลื้มว่าทุกอย่างที่เราทำมีค่ากับเขาจริงๆขนมจีนตอบว่าเราเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะถ้าย้อนชีวิตวัยเด็กและวัยรุ่นของเราเราใช้ชีวิตต่างขั้วกันมากไม่มีทางมาบรรจบกันได้แน่นอนว่าถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่คือขนมจีนยังติดเรียนบ้างงานติดบ้านจะไม่มีทางออกไปเจอเพื่อนขณะที่พี่เคนซึ่งใช้ชีวิตแบบเด็กอินเตอร์ปาร์ตี้ใช้ชีวิตมาทุกรูปแบบก็คงไม่มาบรรจบกันแต่พอโอกาสและจังหวะที่เหมาะสมที่ใช่ก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอกันได้ขนมจีนเชื่อว่าถ้าเราคือคนที่ใช่ก็คือใช่บอกไม่ถูกเราเหมือนมาช่วยเติมเต็มกันพี่เคนเป็นคนดีมากตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่คิดว่าจะเจอใครที่คิดว่าจะดีกว่านี้แล้วดีใจที่มีพี่เคนมาเป็นสามีและพ่อของลูกเชื่อว่าจะเป็นพ่อของลูกที่ดีและสามีที่ดีแน่นอนถามว่าชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างไรเจ้าตัวเผยว่าหลังแต่งงานเหมือนได้เริ่มอีกบทบาทหนึ่งของชีวิตซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ได้มาใช้ชีวิตด้วยกัน 24 ชั่วโมงจริงๆแต่ก็มีความสุขมากค่ะได้เรียนรู้กันมากขึ้นเคนตอบว่ามีความสุขครับเหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเจอกันทุกวันขนมจีนดูแลผมดีมากๆดีกว่าที่คิด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ